ล่าสุด ว้าแดงยังปั่นไม่เลิก ยอมถอยอย่างเสือ ขอยืดเวลา เก้าสิบ วัน ตามชาวเน็ตคาดการณ์ล่วงหน้า ดันร้องว่าพี่จีนไม่สนับสนุน ทำให้อาวุธสู้ไทยไม่ได้ เมื่อเรื่องราวการต่อรอง ระหว่างว้าแดงกับทหารไทย กลับมาเป็นหัวข้อร้อนแรง บนกระดานการเมืองออนไลน์ โดยเฉพาะกับข่าวที่ว่า ว้าแดงยอมถอยอย่างมีชั้นเชิง ขอยืดเวลาออกไปอีก เก้าสิบ วัน ตามที่ชาวเน็ตหลายคน คาดการไว้ล่วงหน้า เสียงลือเสียงเล่าอ้าง โดยบอกว่าจีน ซึ่งถือเป็นผู้สนับสนุนหลักในเงามืดของว้าแดง ไม่เห็นด้วยในการเปิดศึกกับไทย ทำให้ว้าแดง อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกว่าเดิม ในทางกลับกัน ฝ่ายพี่ไทยยังใช้มุกเดิม ในการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อ้างว่าไม่ต้องการรังแกชนกลุ่มน้อย และควรอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัย ทว่าคำพูดที่ดูสวยหรูนี้ กลับกลายเป็นหนามที่แทงใจคนในชาติ เมื่อย้อนคิดถึงผลกระทบของปัญหายาเสพติด ที่ว้าแดง มีบทบาทสำคัญ ในการผลิตและลักลอบนำเข้า ว้าแดงไม่ใช่แค่กลุ่มกองกำลังติดอาวุธธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในแกนนำของเครือข่ายค้ายาเสพติด ที่แผ่ขยายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความน่าหวาดหวั่นของกลุ่มนี้ อยู่ที่ความสามารถในการผลิตยาเสพติด ในปริมาณมหาศาล และการใช้เส้นทางธรรมชาติ ทางภาคเหนือของไทย เป็นสายลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ภาคกลาง และกระจายสู่หัวใจของเมืองหลวง ก่อนจะส่งลงใต้เพื่อขายไปยังต่างประเทศ เมื่อมองกลับมายังบ้านเมืองของเรา ปัญหายาเสพติดที่ถูกลักลอบนำเข้ามานี้ ทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนมาก ตกเป็นทาสของยานรก ส่งผลต่อการทำลายครอบครัว ความสงบสุขในสังคม และอนาคตของชาติ ขณะที่นโยบายปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาล ดูเหมือนจะมุ่งเน้นที่การจับกุมผู้ค้าในประเทศมากกว่า ที่จะจัดการกับต้นตอของปัญหา การเจรจา การยอมถอย และการขยายเวลา เก้าสิบ วันของว้าแดง อาจถูกตีความได้หลายทาง แต่คำถามสำคัญคือ จะมีรัฐบาลไหนที่กล้าพอที่จะจัดการกับต้นตอของปัญหายาเสพติดหรือไม่ หรือเราจะยังต้องอยู่ในวงจรของการต่อรองที่ไม่สิ้นสุดต่อไป สิ่งเหล่านี้คือคำถามที่ยังคงค้างคาในใจประชาชน จากกระแสข่าวในช่วงที่ผ่านมา เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยพม่า กลายเป็นประเด็นร้อนแรง เมื่อกองทัพไทย ขีดเส้นตายให้กองกำลังว้าแดง ถอนกำลังออกจากพื้นที่รุกล้ำดินแดนไทย จนเกิดความตึงเครียด ในพื้นที่ชายแดนไทยพม่า การเคลื่อนไหวของกองทัพว้าแดง ในช่วงที่ผ่านมา สร้างความกังวลต่อความมั่นคงชายแดนไทยพม่า สถานการณ์ยิ่งเพิ่มดีกรีความร้อนแรง เมื่อกองทัพไทย ตัดสินใจส่งกำลังพลพร้อมอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่ ได้สร้างความฮือฮาในหมู่ประชาชนและนักข่าวสายทหาร อย่างไรก็ตาม รายงานจากคุณวสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหาร ได้เปิดเผยว่า กองกำลังว้าแดง ได้ร้องขอเวลาเพิ่มอีก สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วัน ในการถอนกำลังออกจากพื้นที่ โดยยืนยันว่า ภายในกรอบเวลานี้ จะไม่มีการเผชิญหน้า หรือการสู้รบระหว่างสองฝ่าย แม้ว่าทั้งสองฝ่าย จะยืนยันว่าสถานการณ์ จะไม่พัฒนาไปสู่การปะทะกัน ขณะที่ฝ่ายไทยเอง เลือกใช้กลยุทธ์หลีกเลี่ยงการปะทะ โดยให้เหตุผลว่ากองกำลังว้าแดง เป็นเพียงชนกลุ่มน้อย ไม่มีศักยภาพที่จะสู้รบกับกองทัพไทยได้ อีกทั้งการปะทะอาจทำให้กองทัพไทย ถูกมองว่ารังแกชนกลุ่มน้อย ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่รัฐบาลไม่ต้องการ กองกำลังว้าแดง แม้จะมีชื่อเสียงด้านความเข้มแข็งทางทหาร แต่ก็ยังอยู่ใต้เงาของสองพี่ใหญ่ อย่างพม่าและจีน ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนสำคัญ ในแง่ของกำลังรบ หากเปรียบเทียบกันตรงๆ กองทัพไทย ย่อมได้เปรียบทั้งในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และการฝึกฝน แต่กองกำลังว้าแดงเอง ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะมองข้ามได้ง่ายๆ ด้วยการสนับสนุนทางทหารจากพม่า ในฐานะรัฐกันชน และการหนุนหลังจากจีน กองกำลังชนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้ จึงได้รับการติดอาวุธและฝึกฝนอย่างเข้มงวด อย่างไรก็ตาม การสนับสนุนที่จัดหนักจัดเต็มจากจีน ดูเหมือนจะกระจุกตัวอยู่ที่ว้าเหนือ ขณะที่ว้าใต้ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ชายแดนไทย เป็นเรื่องยากที่จัดหาอาวุธและทรัพยากรที่เพียงพอสำหรับการเปิดศึกกับทหารไทย หลายทศวรรษที่ผ่านมา พื้นที่ชายแดนระหว่างไทยและพม่า โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาสูง และเส้นตะเข็บอันคดเคี้ยว ยังไม่ได้รับการปักปันเขตแดนอย่างชัดเจน กองทัพไทยและว้าแดง จึงต่างพยายามรักษาสมดุลความสัมพันธ์ โดยอาศัยความยืดหยุ่นและการประนีประนอม แต่เมื่อความรอมชอมนี้ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการคืบคลาน การตั้งฐานของว้าแดง เริ่มล้ำเข้ามาในดินแดนไทย จุดที่เด่นชัดที่สุดคือ บริเวณดอยหัวม้า ซึ่งกองกำลังว้าแดงได้ขยายพื้นที่ฐานปฏิบัติการล้ำเข้ามาถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร ความอดกลั้นของฝ่ายไทยที่ดำเนินมาอย่างยาวนานเริ่มถูกตั้งคำถามหากปล่อยให้ว้าแดงขยายอาณาเขตต่อไปเรื่อยๆโดยไม่มีการตอบโต้นี่อาจกลายเป็นการอ้างสิทธิ์แบบกึ่งถาวรที่ส่งผลเสียหายต่ออธิปไตยของประเทศในช่วงที่ผ่านมากองทัพภาคที่สามได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนด้วยการส่งหนังสือประท้วงผ่านคณะกรรมการชายแดนระดับท้องถิ่นหลายต่อหลายครั้งเพื่อให้กองกำลังว้าแดงถอนตัวออกจากพื้นที่ที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยหนังสือประท้วงเหล่านี้ไม่ได้ส่งเพียงครั้งเดียวหากแต่ถูกย้ำเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านกระทรวงการต่างประเทศเพื่อสร้างหลักฐานในระดับสากลคำถามสำคัญที่ตามมาคือทำไมจู่ๆฝ่ายทหารไทยจึงแสดงท่าทีเอาจริงในการจัดการปัญหานี้คำตอบอาจเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงผู้นำในกองทัพไทยเมื่อพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์หรือบิ๊กปูเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกบิ๊กปูไม่ใช่เพียงนายทหารธรรมดาแต่ถูกขนานนามว่าเป็นนายทหารสายอเมริกันนิยมด้วยประวัติที่โดดเด่นเขาเคยเรียนจบหลักสูตรสำคัญจากสหรัฐอเมริกาและผ่านการฝึกในฐานะตัวแทนของกองทัพไทยในโปรแกรมพิเศษต่างๆกระแสข่าวลือสะพัดว่าท่าทีเอาจริงของกองทัพในครั้งนี้อาจไม่ได้มาจากแรงกดดันภายในประเทศเพียงอย่างเดียวแต่ยังอาจเกี่ยวข้องกับแรงกระซิบจากพันธมิตรตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาการประท้วงและการดำเนินการที่หนักแน่นขึ้นของไทยในครั้งนี้อาจถูกผลักดันผ่านช่องทางทางการทูตหรือการหารือระหว่างนายทหารระดับสูงทั้งนี้พลเอกพนายังเคยดำรงตำแหน่งสำคัญในฐานะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นหน่วยที่ต้องประสานงานโดยตรงกับสหรัฐอเมริกาในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์และการฝึกทหารสำหรับกองกำลังว้าแดงท่ามกลางแรงกดดันจากไทยการเลือกถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนอาจถูกมองว่าเป็นการสูญเสียพื้นที่สำคัญในเชิงยุทธศาสตร์แต่หากพวกเขาเลือกยืนหยัดต่อไปนั่นอาจนำไปสู่การเผชิญหน้ากับกองทัพไทยซึ่งมีศักยภาพทางการทหารที่เหนือกว่าแม้ว่ากองกำลังว้าแดงจะเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยในสายตาของกองทัพไทยแต่ในบริบทของภูมิภาคความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับรัฐบาลพม่าและบทบาทในฐานะรัฐกันชนระหว่างไทยกับพม่าว้าแดงได้แสดงจุดยืนว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ใช่เพียงเขตแดนของไทยโดยสมบูรณ์แต่เป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิ์แม้พม่าจะไม่ได้มีอำนาจเหนือพื้นที่โดยตรงแต่กองกำลังว้าแดงได้รับไฟเขียวให้ตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ยุคของขุนส่า นายพลยาเสพติดผู้โด่งดังในอดีต ในสถานการณ์นี้ ว้าแดงยืนยันขอเวลาระยะ สามถึงสี่ เดือน เพื่อรื้อถอนฐานปฏิบัติการ โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ การถอยอย่างมีศักดิ์ศรี ซึ่งการถอนกำลังแบบเร่งรีบ อาจแสดงถึงความอ่อนแอเกินไป สำหรับว้าแดง การยอมถอยในครั้งนี้ เป็นทางเลือกที่ถูกบีบด้วยสถานการณ์ แม้ในใจลึกๆพวกเขาอาจอยากลุกขึ้นสู้ แต่ความเป็นจริงที่ต้องเผชิญคือ แรงสนับสนุนจากจีน ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดไฟเขียว ในเกมนี้ จีนมีบทบาทเป็นผู้เล่นเบื้องหลังที่สำคัญที่สุด กองกำลังว้าแดง อาศัยจีนเป็นผู้สนับสนุนหลัก ทั้งในแง่การเงินและอาวุธ แต่สถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ได้เอื้อให้จีนเข้ามาหนุนว้าแดงอย่างเปิดเผย จีนกำลังเล่นเกมยุทธศาสตร์ ที่ละเอียดอ่อนในภูมิภาค การสนับสนุนให้ว้าแดงปะทะกับไทย ไม่ใช่สิ่งที่จีนจะได้ประโยชน์ในขณะนี้ ดังนั้น การที่จีนไม่ได้แสดงท่าทีสนับสนุนว้าแดงในครั้งนี้ จึงเป็นสัญญาณชัดเจนว่า ไม่ใช่เวลาของสงคราม ตัวแทนจากกองทัพบกไทย และกองทัพภาคที่สาม ได้มีการพูดคุยกับผู้นำกองกำลังว้าแดง รวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากพม่าและจีน เพื่อหาทางออกที่เหมาะสม การเจรจาครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ล้ำแดนของว้าแดง แต่ยังโยงไปถึงความมั่นคงในภาพรวมของชายแดน มีการคาดการณ์ว่าในเร็วๆนี้ จะเกิดการพบปะระดับสูงระหว่างไทยและพม่า โดยมีหัวข้อหลักคือ การปราบปรามยาเสพติด และเสริมสร้างความมั่นคงชายแดน หนึ่งในประเด็นสำคัญ ที่ยังคงค้างคาคือ กรณีของเรือรบพม่าที่โจมตีเรือประมงไทย จนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ก็จะถูกนำมาปรึกษาหารือด้วย ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา กองทัพอากาศได้จัดการฝึกทางยุทธวิธีประจำปี ที่สนามฝึกชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ซึ่งปีนี้มีการเน้นการฝึกที่หลากหลายเช่น การใช้เครื่องบินรบหลายรุ่น ในการลาดตระเวน และการทิ้งระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์อย่างแม่นยำ การฝึกนี้ถูกมองว่าอาจเป็นการแสดงศักยภาพทางการทหาร โดยเฉพาะส่งสัญญาณไปยังชายแดนภาคเหนือ ให้ฝ่ายว้าแดงรับรู้ นอกจากนี้ยังมีการฝึกเครื่องบินกริฟเพนและการปฏิบัติการทางทะเล ซึ่งอาจสื่อถึงชายแดนด้านตะวันออก เป็นการแสดงความพร้อมทางทหาร ทั้งทางบก อากาศ และทะเล การที่กองกำลังว้าแดง ยอมถอยกำลังทหารออกไปครั้งนี้ โดยขอเวลา สามถึงสี่ เดือน พวกเขาจะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรอีกหรือไม่ แต่ฝ่ายไทยเอง ก็ต้องไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ และต้องมองไปยาวๆว่า ทางว้าแดงอาจจะขอเจรจายืดเวลาออกไปอีกก็เป็นได้ ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ